Ant Financial ไม่สามารถจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์อเมริกาได้ ส่งผลกระทบอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมทีนะครับ ตอนนี้ข่าวใหญ่มากก็คือการ IPO ของ Ant Financial ที่หลายๆ คนหรือแม้แต่ตัวผมเองนะครับ ก็อยากจะเข้าไปลงทุน เพราะถือว่าเป็น FINTECH ขนาดใหญ่ และเรียกได้ว่าเป็น 1 ใน 2 ระหว่าง Alipay กับ WeChat ที่ครอบครองระบบการเงินของจีนทำให้ทั่วโลกนะครับ ต้องการจับจองเป็นเจ้าของหุ้น IPO ตัวนี้มาก และ Ant กำลังจะเข้าเทรดในตลาดฮ่องกงและ A Share นะครับ ในต้นเดือนนี้แล้ว รู้สึกว่าจะเข้าเทรดในตลาดฮ่องกงก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจึงอยากมาชวนคุยว่าตอนแรก Ant อยากจะเข้าไปจดทะเบียนในตลาดทรัพย์อเมริกาเป็นหุ้นเทคเหมือนอย่าง Tencent เหมือนอย่าง Alibaba หุ้นแม่ แต่เนื่องด้วยการกีดกันทางการค้า อเมริกาแบนบริษัทเทคหลาย ๆ บริษัท ทำให้มีความเสี่ยงและมีข่าวหลุดมาว่าตัวอเมริกาเองไม่ยอมให้ Ant Financial เข้าไปจดทะเบียนในตลาดทรัพย์อเมริกา ดังนั้นผมจึงอยากมาชวนคุยครับว่าจะส่งผลดีหรือผลเสียอย่างไรบ้าง อย่างแรกนะครับ ผมจะมาคุยถึงข้อดีก่อนนะครับ การที่ Ant นะครับได้จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์เซี่ยงไฮ้ของจีนกับตัวฮ่องกงนะครับทำให้มูลค่าตลาดของฮ่องกงกับของ A share นะครับของจีน มีมูลค่าตลาดที่เพิ่มมากขึ้น เพราะ Ant เป็นบริษัทขนาดใหญ่ ตลาดหลักทรัพย์นะครับ เวลาแข่งกันเนี่ยไม่ได้แข่งกันที่ความหลากหลาย มีหุ้นที่ดีหรือไม่ดีเท่านั้น แต่พูดถึงมูลค่าตลาด ยิ่งมีหุ้นที่ดีมีมูลค่าสูงนะครับ ขนาดตลาดใหญ่ก็จะยิ่งสามารถดึงดูดเม็ดเงิน ขึ้นแรงอันดับต้นๆของตัวบริษัทหลักทรัพย์ ขึ้นอันดับที่น่าลงทุนของตลาดทรัพย์ที่แข่งขันกันทั่วโลกได้ อย่างที่2นะครับ อย่างที่พูดไปเลย เมื่อ Ant Financial เนี่ยโอ้โหเป็นบริษัทที่เนื้อหอม มีนักลงทุนทั่วโลกเนี่ยอยากเข้ามาลงทุน ดังนั้นนะครับ การที่จดทะเบียนในตลาดทรัพย์ที่จีนฮ่องกงจะทำให้ดึงดูดเม็ดเงินมหาศาลจากต่างชาติ เข้าไปลงทุนในจีนเหมือนกัน แล้วตอนนี้อย่างที่เพื่อนๆทราบนะครับ หุ้นเทคเป็นอะไรที่เนื้อหอมมาก แล้วยิ่งเป็นหุ้นเทคที่เติบโตอย่างรวดเร็ว เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในกระดูกสันหลังของระบบการเงินจีนอย่าง Ant Financial ข้อต่อมานะครับ เป็นข้อดีก็คือนักลงทุนจีนสามารถลงทุนใน Ant Financial ด้วยความเสี่ยงที่ต่ำกว่า เพราะไม่มีความเสี่ยงด้านอัตราแลกเปลี่ยน เท่านั้นไม่พอนะครับ นักลงทุนจีนนะครับจะลงทุนหุ้น Ant Financial ยังมีต้นทุนทางการเงินที่ต่ำกว่า ก็เหมือนอย่างเราอะครับ การซื้อหุ้นในตลาดทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับ ก็ซื้อง่ายเปิดบัญชีซื้อขายได้แล้ว แต่ถ้าเราจะซื้อหุ้นต่างประเทศนะ ต้องมีค่าธรรมเนียม ค่าแปรค่าเงิน ต้นทุนในการซื้อขายหุ้นเนี่ยสูงกว่าอย่างมาก แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็มีข้อเสียอยู่ไม่น้อยเลยครับ อย่างแรกนะครับ ข้อเสียเลยที่ Ant Financial ไม่สามารถจดทะเบียนในตลาดทรัพย์ที่อเมริกาได้ 1 ก็คือเรื่องความน่าเชื่อถือ และมาตรฐานทางบัญชีของจีน ฝั่งฮ่องกงนะครับยังได้เรียกว่ามีมาตรฐานทางบัญชี มาตรฐานทางด้านกฎหมายเนี่ยสูงกว่าทางจีนนะ แต่อย่างที่เราทราบกันนะครับว่าอย่าง Luckin Coffee ที่มีปัญหาว่างบการเงินเนี่ยปลอม ข้อมูลที่ส่งงบการเงินเนี่ยไม่ตรง บางคนก็อ้างว่าเอ้ยก็เพราะเป็นบริษัทจีนไงทำธุรกิจที่จีนเป็นหลักไง แม้จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ที่อเมริกานะ ก็ยังสามารถบิดเบือนข้อมูลได้ แล้วอย่าว่าแต่บริษัทในจีนเลยครับ ตัวของรัฐบาลจีนเอง นักเศรษฐศาสตร์เอ่ยนักลงทุนหลายๆคนเอ่ยก็มีความสงสัยในตัวเลขเศรษฐกิจจีน เพราะฉะนั้นการที่แอนไม่สามารถจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ที่อเมริกาได้นะครับ ความน่าเชื่อถือ หรือมาตรฐานทางบัญชี ย่อมมีความสงสัย ย่อมมีความไม่เชื่อมั่นตามมาแน่นอน อย่างที่2ครับ ในฐานะนักลงทุน ผมอยากจะวิเคราะห์หุ้น Ant Financial เปรียบเทียบกับบริษัทเทคอื่นๆ เปรียบเทียบกับ Amazon เปรียบเทียบกับ Alibaba เปรียบเทียบกับ Google แต่ปัญหาก็คือ มาตรฐานทางบัญชีในโลกนี้มีหลายมาตรฐานมากเลยครับ ยุโรปใช้อย่างหนึ่งอเมริกาใช้อย่างหนึ่งหรือแม้แต่นะครับอย่างของไทยเองเนี่ยใช้ของยุโรป แต่ด้วยแต่ละประเทศมีตัวบทกฎหมายรายละเอียดปลีกย่อยที่แตกต่างกัน ดังนั้นการที่แอนจดทะเบียนในตลาดทรัพย์จีนหรือฮ่องกงเนี่ยกับหุ้นที่จดทะเบียนในตลาดทรัพย์ที่อเมริกา เวลาเอามาเปรียบเทียบกันนะครับนักวิเคราะห์อย่างผมหรือนักวิเคราะห์ทั่วๆไปนะครับจำเป็นที่ต้องมาดูว่ามาตรฐานทางบัญชีตัวไหนเนี่ยแตกต่างกันบ้าง ต้องมาปรับต้องมาแก้ค่าทางบัญชี บอกได้เลยว่าเป็นเรื่องที่ยากมากๆ ผมทำได้ไหมผมกล้าบอกเลยครับว่าทำไม่ได้ เพราะต้องไปศึกษากฎหมายอย่างมาก เห็นไหมการเปรียบเทียบหุ้นเนี่ยทำได้ยากแล้วพอผมเปรียบเทียบไม่ได้ข้อมูลรู้สึกว่าเอ้ยไม่แน่ใจไม่ตรงนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแทนที่หุ้นจะให้มูลค่าสูงนะ ผมรู้สึกว่าความเสี่ยงผมเพิ่มรอหุ้นเนี่ยหรือรอแอนเนี่ยราคาต่ำมาหน่อยๆรอแอนเนี่ยราคาลดลงหน่อยดีกว่าไหมเพื่อชดเชยค่าความเสี่ยงของผม อย่างที่3นะครับเราเห็นได้ชัดเจนเลยว่า มูลค่าบริษัทเทคโนโลยีในตลาดหลักทรัพย์อเมริกาเนี่ยตอนนี้เรียกได้ว่าสูงสุดในโลกก็ว่าได้ เพราะเวลา หุ้นนะครับเปรียบเทียบจะเปรียบเทียบในกลุ่มอุตสาหกรรมเดียวกันที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งเดียวกัน ดังนั้นนะครับถ้าสมมติว่าหุ้นอเมริกาซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ย มีการเทรดกันที่ PE สูงกว่าตลาดทรัพย์ในจีน การที่ Ant Financial ไม่สามารถเข้าจดทะเบียนในตลาดทรัพย์อเมริกาได้ จึงทำให้มูลค่าหุ้นหรือมูลค่าบริษัทของ Ant Financial มีมูลค่า ต่ำกว่า อันนี้คือค่าเสียโอกาสอย่างหนึ่งนะครับของผู้ถือหุ้นนะครับ ข้อถัดมานะครับ ในส่วนของความน่าเชื่อถือ ในการทำธุรกิจที่แอนไม่สามารถจดทะเบียนในตลาดทรัพย์ที่อเมริกาได้ก็คือ เขาจะรู้สึกว่า เอ้ย อันเนี้ยจดทะเบียนตลาดทรัพย์จีนนะเขาไม่ได้รู้จักอะ เขาอยากจะทำธุรกิจด้วยเขาก็ต้องไปตรวจสอบว่าเอ้ยแบบนี้ถูกกฎหมายไหมนะแบบนี้สามารถทำธุรกิจด้วยกันได้ไหมแต่กลับกันนะครับถ้าแอนเนี่ยจะสามารถจดทะเบียนตลาดทรัพย์อเมริกาได้ต้องผ่านข้อกฎหมายมาตรฐานทางบัญชีความโปร่งใสเอ่ยการฟอกเงินเอ่ยดังนั้นการทำธุรกิจร่วมกันกับบริษัทอื่นเนี่ยจะง่ายกว่ารวมไปถึงนะครับ บางทีผมบอกเอ้ยผมไม่เคยใช้ แอปพลิเคชันไม่เคยใช้บริการของ Ant เลยแต่เราเห็นเนอะว่า Ant เนี่ยจดทะเบียนตลาดทรัพย์ในประเทศเราเราเคยเทรดอยู่เราก็อยากจะไปศึกษาอยากจะไปดูว่า ผลิตภัณฑ์เนี่ยมีอะไรบ้างทำให้การรับรู้ของบริโภคในการเปิดตลาดในการขยายตลาดเข้าไปในตลาด ต่างประเทศในยุโรปหรืออเมริกาเนี่ยง่ายยิ่งขึ้นเพราะมีการรับรู้แบรนด์อยู่แล้วนี่แหละครับคือราคาอีกอย่างนะครับที่แอนต้องจ่าย แล้วอีกผลกระทบหลักอีกผลกระทบหนึ่งนะครับก็คือ ตัว Ant Financial เองนะครับเป็นบริษัทจดทะเบียนขนาดใหญ่เรียกได้ว่าอันดับ1ของโลกเลยทางด้าน FINTECH แล้วความแข็งแกร่งขนาดนี้นะครับต้องการระดมทุนมหาศาลหลายหมื่นล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐการที่ Ant ไม่สามารถจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ต่างชาติได้นะครับต้องจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ประเทศตัวเองหรือฮ่องกงนะครับซึ่งต้องบอกว่าเป็นตลาดทรัพย์ที่มีขนาดเล็กกว่า ทำให้บริษัทเล็กๆน้อยๆบริษัทที่กำลังจะเติบโตขึ้นมาเนี่ยสูญเสียโอกาสไปเพราะไม่ว่าประเทศจีนเศรษฐกิจจะพัฒนาขนาดไหนคนจีนมีเงินมากขนาดไหนร่ำรวยมากขึ้นแต่คำว่าเงินนะครับมีเท่าไหร่ก็ไม่พอต้นทุนในการจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ต่างชาตินะครับมีสูงมากในจะเรื่องค่ากฎหมายค่าบัญชีภาษีการลดโชว์ต่างๆบริษัทเล็กๆไม่สามารถไปได้อยู่แล้วครับแต่แอนสามารถไปได้ดังนั้นนะครับเงินหรือโอกาสแทนที่จะเก็บไว้ให้บริษัทเล็กๆที่ไม่สามารถไปจดทะเบียนในตลาดทรัพย์ต่างชาติได้กลับโดนบริษัทขนาดใหญ่แย่งเงินไปมหาศาลนี่คือราคาอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ต้องจ่ายและนี่เป็นอีกเหตุผลนะครับว่าเอ๊ะทำไมนะบริษัทเทคโนโลยีในจีนบริษัทยักษ์ใหญ่ในจีนถึงอยากไปจดทะเบียนตลาดทรัพย์ที่อเมริกาที่ยุโรปกันหนักหนาเพราะต้นทุนเพราะโอกาสเนี่ยแหละครับมหาศาลด้วยชื่อเสียงเอ่ยด้วยการยอมรับในระดับโลกเอ่ยเพราะตอนนี้ครับบริษัทเทคโนโลยีทุกบริษัทต้องการลูกค้าคือคนทั้งโลกและการลงทุนการระดมทุนนะครับคือการแย่งเม็ดเงิน ของตลาดที่มีอยู่เหมือนกันไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือภาคเอกชนนะครับดังนั้นนะครับผมอยากจะให้เพื่อนๆนะครับลองดูในมุมอื่นๆบ้างในการระดมทุนไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือภาคเอกชนของบริษัทจดทะเบียนของบริษัทต่างชาติที่เข้ามาจดทะเบียนในตลาดบ้านเราหรือต่างประเทศเองว่าส่งผลกระทบต่อเม็ดเงินส่งผลกระทบต่อ ด้านอื่นๆ อย่างไรบ้าง จะทำให้เพื่อนๆ มีมุมมองในด้านการลงทุนที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขในการลงทุนนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปนี้ ผมรบกวนให้ช่วยกด Subscribe ผมหน่อยนะครับ ที่ YouTube คุยการเงินกับที แล้วก็ Facebook คุยการเงินกับที และตมเองนะครับ ก็มีกลุ่มปิดนะครับที่ชื่อ Learn and Earn ทุกวันอังคารนะครับ3ทุ่ม ผมกับคุณคิม Property Life นะครับ จะมาไลฟ์สดอัปเดตสถานการณ์เศรษฐกิจการเมืองโลก ให้เพื่อนๆฟังเป็นรายสัปดาห์นะครับ แล้วถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับสนใจการเงินพื้นฐานสำหรับเพิ่งเริ่ม หรือสำหรับลูกๆหลานๆที่สนใจการลงทุนนะครับ เห็นว่ามีประโยชน์ ผมเริ่มทำ TikTok แล้วนะ ถ้าเพื่อนคนไหนสนใจนะครับ ก็เข้าไปได้นะครับที่ TikTok ก็ชื่อคุยการเงินกับทีเช่นเดียวกันนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับที่ฟังคลิปนี้จนจบ แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ